อันนี้กิจกรรมแรกบายไปสบอลลูนคงจะไม่ได้ไปแล้วนะจ้าวันนี้ดูโงแล้วดูเอาไกลๆแล้วกันนะจ๊ะ อันน <Of> <c oughs> ั้นนะคะ10ไลน์ที่เราจะขึ้นไปเบร์เซลีนเยอะมาก This one we, we call a billet, this one we use the bed. And then put the unkidney first, yeah? Okay, And then we put the kidney. Keep, Keep the nose down. Take the capsule, left hand. Hang on here, right on the then down. And then I got you. Take the just sit down, yeah? Keep the feet You can speed all the way. Faster. the way. Nearly stop, about 50 or 30 meter. ไล่ย้อนแหวนโหมดออนเดอะเบงเงี้ยมิกซ์โนรี่เมื่อคุณสไลด์ค่ะเมื่อคุณกดดาวน์เทลเมื่อคุณคลิกเรียประมาณจะเป็นตีกิโลค่ะคุณเขียนไพ่คุณออนเดอะเบงเงี้ยมิกซ์โนรี่ไอเด้นไปโยไล่เดนิกฟอร์มคุณเล่ยจะฟินดาวคุณเล่ยจะฟินดาวสั้นๆสตาร์ทเดรฟฟ์มเงี้ยคุณเขียนไพ่จะฟินดาวยิงดาวไอเด้นโอเคไอเด้นโอเคน้าวอินสตาร์ทอ่ะแหงนเงี้ยไปออนเดอะเบงเลยเมื่อคุณเบงคุณแคบดูเด้อฮาร์ดสติ๊กเงี้ยแค่ที่โฟลเดอร์สั้นเงี้ย

จะต้องเอาละเป็นบ้าอูมเลยเจ้าอีกระยะไกลๆมันโคตรที่ต้องไปเติมน้ํามันเลยอ่ะครับต้องมีน้ํามันต้องเติมน้ํามันแค่นางไผ่เออว่าเลยโนไม่ใช่โคตรเก๋าเลยลืมมาจะมาเร็วลืมเหมือนทําได้เจวเจออร์กินอลนะครับอานาดาพร้อมนะครับอยู่เยอะมากจ้ะ 600 yeah, you I used to watch this guy Called Richard Monson. He's like this 40-year-old guy Who went in Thailand yeah, yeah. And he would look like 10, times yeah. a day Not great because Of what he But because it's so consistent like 10, 15,000 like yeah. And he's like, like, two three and, like this a yeah. and all he's doing Is making Everything the <ส>ไม่ไต <elaborate> อมก่อนไปเาไดก้อมไปหดลาไต่มันโออันนี้คือ ลูกบแล้อง็เด็ลูกตอนคิดเราจะไปเจอของจริงโอโอโอ,อะไรกับมาลูก,าท,บบบลกทางไปขึ้นสิบลายะจ้ะจ้ะขึ้นเท้าอยอะตอนขึ้นมันกับเมื่อวันอยู่เหรอไม่ถึงว่าตอนเล่นนะแต่ตอนยางไปขึ้นนี่นะอะไรนี่จ้าไปนะจ้าขึ้นเท้าอีกแล้วจ้า หนักหน่วยแน่นอนทุงนี้เป็นไงล่กเล่นซิบลายเต็วไปอล้ เราเนื้อว่าจุดเดียวทุกคนมันสี่จุดเลยนะเรามาคนแรกเลยจ้ะตื่นเต้นมากจ้ะเด็กน้อยเหรอนะเบบี้เหรอ

อยา่าเขย่านะอย่ากแกล้งน้องนะทุกคนอบับขอบ 吧。打。 เพราะว่าอันที่สามอ่ะมันยาวไงใช่ไหมอันที่สองเรือนที่สามนะที่มันยาวๆอันนี้ก็ยาวแต่อันนั้นมันสูงไงเธออ๋อ <sk r isa> อันนั้นมันจะแบบ <sk r isa> <sk r isa> นี่จ้าเราก็ไปเดินเข่ามาแล้วนะตอนช้ไปจ้าเราไปบุรกรกมนะคะ ตามจะขอยมาอย่างว่รือาพซึ่งลงจากซีปลายก็จะไปบุรารุงต่อดใสโดดนไม่นงานระคนเยอะมากจากบุรารุง <c oughs> มาถึงแล้วน้ำบุรกูลโดดไหมจ๊ะโดดไหมโดดไหมจ๊ะไม่อยากโดดเหรอในไหนก็มาแล้วนะอันนี้น่นจาจะบุรกูลหนึนะ่งเนาะ คลิปนี้ไม่เป็นไปตามแผนสักอย่างนี่แหละแบกแพกเรือภายเรือเรือพายเรือตอนนี้เรากำลังรอรถมารับไปพายเรือแต่เดี๋ยวจะมีน้องเข้าไปไปด้วยน้องเขาจะไปช่วยภายเพราะว่าน่าจะมีเราแค่ลำเดียว น้จ๊ะาแล้วเกือบได้รีฟันแล้วเป็นทริปที่แบบว่าชุลหกมากรอบนี้นะาจ๊ะคนอื่นเขาพายเรือตากแดดสวยแหละห้องกจะจดแดดมีแบบว่าเืาห้องกระจดแดดไทยแบบเต็มที่เนาะช่วงที่เราถ่ายน้องก็จะช่วยพายให้ด้วยเราก็จะพายช่วยกันนะาจ๊ะแล้วไม่ก็ใช้น้องถ่ายเราก็ถ่ายโอเคไปจ้า เต็มรถเลยจ้าควรข้า,เ,าเป็นควรเป็นควเข้าเป็นแบบเรยบรีบมากนะ<อ>ทีนี้นะข้าน่าจะเหลือเรา อยู่ไปแล้วไปจ้ามืดแล้วจ้าฝนตกหรือเปล่าเราไม่ใช่ไม้ไายเธอนาำจ้าโอ้ไปจ้าไปจ้า 嗯。<laughs> น้องบอกอ่ะโอ้สุดยอดนี่คุปสุดท้ายตอนแรกเราลองำสุดท้ายเลยเนาะเราก็พายมาเจอเพื่นอนอะไม่เห็นอะไรเลยจ้ะเห็นแต่แสงไฟแล้วกัน,นเนาะอันนี้น่าจะเป็นจุดตั้งแคมป์ด้วยแล้วก็แบบนั่งชิลนะจ๊ะ เราใกล้จะถึงจุดที่ต้องเอาเรือขึ้นแล้วห้องพักตืดนนอนสวยมากทุกคนตอนกลางวันมาก็ไม่เท่าไหร่แบบพอตอนคืนเขาแบบเปิดไฟแล้วแบบเิ่ดอยู่นานฝาอะมิติใหม่ของการพายเรือค่ะพายชมหลอดไฟตอนคืนนะ้ะเราได้เรามาถึงใจกลางเมืองแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าซอยกิริมโขงเนาะสอยของเราที่เป็นที่พักของเราก็จะเป็นซอยกรุงน้องหมอกนู่นน่าจะได้ไปขึ้นที่ท่านู้้นแหละท่าที่แบบว่าท่าสอยห้องพักเราเลยจ้าเหนื่อยแล้วหรอจ๊ะสมใจอยากหรือยัง

สภาพสภาพแบบว่า,วา,วายังจ้าแล้วครสนใจเมื่อื่นเมื่อื่น